โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JJN TV นะครับผมรายการที่คนที่ดูเนี่ยหล่อสวยทุกคนนะ <laughs> เสียงกินซะดัง วันนี้เนี่ยผมกำลังมาจับไอ้เจ้าตัวนี้เนาะเพื่อที่จะเอาไปฟาร์มหินเนาะมันเป็นไดโนเสาร์ฟาร์มหินเจ้าตัวนี้ชื่อว่า <laughs> เดี๋ยวไฟดับ ชื่อว่า อะไรวะเนี่ย โดดิคูลัส <laughs> อะไรก็ไม่รู้ช่างมันก่อนแล้วกัน อัลฟา โดยที่วันนี้เนี่ยผมจะจับตัวนี้เพื่อไป เก็บหินเพื่อไปทำบ้านหลังใหญ่ๆแล้วว่าเดี๋ยวเราจะ เตรียมตัวย้ายถิ่นฐานกันแล้วว่าไอ้ตรงเกาะตรงนั้นเนาะมัน ค่อนข้างจะ เดินทางยากเพราะมันต้องผ่านทะเล เดี๋ยว หลังจากจับตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันทีนะครับผม โอเคได้แล้วครับคุณผู้ชมมา ตัวนี้เนี่ยเป็นไดโนเสาร์ตัวเมียผมคิดชื่อไปแล้วนี่ เอา หินหนู มา <laughs> เอาหินหนูมา <laughs> ไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็ได้ตัวนี้ละไปกลับบ้านกันเลย let's go เนี่ยมันมา ไป เฮ้ยคุณผู้ชม นะครับคุณผู้ชม ด้วยเหตุดังกล่าวเราก็ต้องหาตัวใหม่ <laughs> อย่างเศร้าเลย โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราถึงบ้านของเราเรียบร้อยแล้วเนาะโดยที่ ไม่ได้พาเจ้าน้องเอาหินมาด้วย <laughs> เนื่องจาก เรียบร้อยไปแล้ว <laughs> ด้วยฤทธิ์ของเมกะพุนโอ้โหมันแบบ มันเทียบพอใส่อะ <laughs> ชั่วร้ายมากโอ้ผมเสียใจมากเลยเดี๋ยวเราต้องไปหาตัวใหม่แล้วนะคุณผู้ชมและ หลังไมค์เนี่ยผมได้ไปทำการนี่ จับเจ้าตัวนี้มาด้วยนี่ T-Rex นี่เป็นไงหน้าตาดุดัน ฟาร์มเวลเรียบร้อย ไหนขอดูหน้าสิ แงะ สวัสดีครับ <laughs> นี่ดุร้ายมากเลย นี่ โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะเอาไดโนเสาร์ทั้งหมดนี่ไปด้วยเลยเนาะ หรือเปล่าดีหรือเปล่าก็ดีแหละ มา ตามข้าพเจ้ามาไดโนเสาร์ตัวน้อยๆมาเร็วลูกๆมาเลย ใจเย็นนะอย่าทิ่มตูด <laughs> เดี๋ยวติดมาสองตัว <laughs> ที่เหลือล่ะ ก็ค่อยตามมาแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเดินเท้ากันนะเพราะว่า เดินทางในทะเลไม่ปลอดภัยแน่นอน เราจะเอาไดโนเสาร์ขึ้นฝั่งก่อน โอเคถึงฝั่งแล้ว บอกเลยเดินทางทีนี่ป่าสนั่น เดี๋ยวต้องรอก่อนนะคุณผู้ชมว่าตรงนู้นยังมาไม่ครบชิปหายเมกาโลดอน เดี๋ยว มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่มานี่มานี่ หยุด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  มาแล้วมาแล้วกัดเมกาโลดอนก่อน เฮ้ย อย่ายุ่งกับลูกกูออกไป โหดมากบอกเลยตัวนี้โหดมากนี่เป็นไงเมกาโลดอน ถึงแล้วเย้ ไหนเช็คซิ เดี๋ยวหยุดT-Rex หนึ่งมา คอยาวมาไดโนเสาร์กินปลามา raptor 1 2 3 4ครบนกมา โอเค โจจี้มา แล้วก็สเตโกโอเคครบคุณผู้ชมไป เก็บของก่อน <laughs> รูดของให้พร้อมเดี๋ยวเรือเราจะกลับมาเอาทีหลัง มาเร็วทุกตัวเข้ามา ตามข้าพเจ้ามา โอ้โหแสงไม่แยงตาแล้วอยู่ มา ตามมา ผิวปากรัวๆไป โอ้ยแสงโอ้ย มากองทัพบอกเลย จังหวะนี้อะไรก็ได้ <laughs> ไปครับคุณผู้ชม let's go มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ ข้างหน้าทุกคนผมอัลฟาแรปเตอร์ กาวนั่น โจมตี โจมตี โจมตีมันโจมตีมัน เข้ามาอัลฟา มาเยอะมาเยอะ ผมจะบอกว่าตรงนี้ที่ผมมาสำรวจเนี่ยคืออัลฟานี่จะเยอะมากๆแล้วโดยเฉพาะ <laughs> โดยเฉพาะ alpha raptor กับ carno เยอะมากๆเลย โดยเฉพาะโซนนู้นนะคือ alpha raptor นี่เยอะมากๆเลย โซนอันตราย